สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าวนาว ยี่สิบหก เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเกิดเหตุระเบิดคาร์บอมบริเวณหน้าฐานตะวันซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองร้อยตระเวนชายแดนตั้งอยู่ข้างบริษัทปัตตานีคอนกรีตหมู่สี่ตำบลรูสามิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีทำให้เจ้าหน้าที่และราษฎรได้รับบาดเจ็บรวม สิบเอ็ด ราย ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนในอังกฤษเวลส์และสกอตแลนด์รวม สองพันสิบสี่ คนจัดทำโดยหนังสือพิมพ์ The Independent ร่วมกับสำนักวิจัย โอ อาร์ บี ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ในหัวข้ออนาคตของสหราชอาณาจักรในสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ปรากฏว่าเสียงสนับสนุนให้ออกจาก อี ยู อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจเมื่อเดือนมกราคม ซึ่งอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เสียงคัดค้านการถอนตัวลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจครั้งที่แล้วเหลืออยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่องนาว ยี่สิบหก ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอ